สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะ บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก่อนอื่นเราจะมาทบทวนสระในภาษาไทย 32 เสียง 21 รูปกันก่อนค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอะ โอ ออ อ เอะ เออ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ต่อไปจะเป็นการทบทวนเสียงพยัญชนะไทยที่มีทั้งหมด 44 ตัว พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอประตักตอ ฐอฐานถอ ทอนางมณโฑทอ ทอผู้เฒ่าทอ นอเณรนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ธอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ ภอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ ศอศาลาสอ ษอฤๅษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ ต่อไปจะเป็นงานที่คุณครูจะขอมอบหมายให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือการเขียนตามคำบอก โดยให้นักเรียนเขียนวันที่ดังตัวอย่างในรูปภาพนะคะป.1/2 เดิมให้ใช้สมุดคำศัพท์ ส่วนป.1/3 ที่เป็นสมาชิกใหม่ ถ้าคุณแม่เช็คในกระเป๋าแล้วมีสมุดเปล่านะคะ ให้น้องใช้เล่มใหม่ได้เลยค่ะ เขียนหน้าปกว่าคำศัพท์ หากไม่มีสมุดจริงๆ สามารถเขียนลงในสมุดทอทหารหรือสมุดภาษาไทยได้นะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า เกาะ เกาะ สะกดว่า กอ เอ เกาะ กอ เอ เกาะ คำที่สองคำว่า กา กา สะกดว่า กอากา กอากา คำที่สามคำว่า กาแฟ กาแฟ สะกดว่า กอ อา กา ฟอ แอ แฟ คำที่สี่คำว่า ขา ขา สะกดว่า ขอ อา ขา ขอ อา ขา คำที่ห้าคำว่า เขา เขา สะกดว่า ขอ เอา เขา ขอ เอา เขา คำที่หกคำว่า คอ คอ สะกดว่า คอ อ คอ คอ อ คอ คำที่เจ็ดคำว่า งู งู สะกดว่า งอ อู งู งอ อู งู คำที่แปดคำว่า เงาะ เงาะ สะกดว่า งอ อ เงาะ งอ อ เงาะ ครบทั้ง 8 คำแล้วค่ะ ก่อนส่งงานให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงก่อนนะคะ